นายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมคณะทำงานบริหารการจัดการข้อมูลและการขอใช้ประโยชน์จากกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี ระดับจังหวัด ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพิจารณาคำขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีชั้นห้า วัดป่าไทรงามได้จัดพิธีไถ่ถอนชีวิตรับมอบโคกระบือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ สามสิบสอง ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และน้อมถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร ณ วัดป่าไทรงาม ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี กองบิน ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมค่ายเยาวชนสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อสร้างความเข้าใจกันของคนในชาติ และลดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคนใช้ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นำโดยเยาวชนรอบกองบิน ยี่สิบเอ็ด เยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ สมรภูมิ ช่องบก เนิน ห้าร้อย อำเภอน้ำยืน อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ อี เอ็ม เอส หนึ่งหกหกเก้า อุบลราชธานี ให้ออกรับผู้บาดเจ็บ สี่แยกเวียงคำรีสอร์ท อำเภอเดชอุดม และชมรมหน่วยกู้ภัยจีตำเกาะเดชอุดม ได้นำเคลื่อนที่เร็ว พบศูนย์หนึ่ง พบศูนย์สอง พร้อมกำลังอาสาสมัคร รุดเข้าตรวจสอบ พบผู้บาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย ชื่อนางแหวนทองโสม อายุ หกสิบแปด ปี ทางชมรมได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดมเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยต่อไป นายธาตรีพิบูลมนทาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมทักษะวิชาชีพช่างยนต์ หลักสูตรงานซ่อมพ่นสีรถยนต์ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่คณะครูและนักเรียน นักศึกษาแผนกวิชาช่างยนต์เครื่องกล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แผนกวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี พลตรีอัครพลมูลประดับผบมทบสองสอง ร่วมพิธีรับมอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องศรีพัชรินทร์ สโมสร ร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี กองทัพภาคที่สอง โดยมีพลโทสวราชแสงผล มทพสอง เป็นประธานในพิธี นายทัศพลเรืองสิริผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางสาวอาภาพรคานสวิง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเหล่าเสือโก้ก และคณะครูให้การต้อนรับ พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในการประเมินคุณภาพการศึกษากศน.อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ขอแสดงความยินดีกับนายกรวิทย์แกะมา นักศึกษาสาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ คณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้รางวัล Best of the Best Overall ได้ลำดับที่หนึ่ง ในการนำเสนอการประชุมวิชาการระดับปริญญาตรี ด้านคอมพิวเตอร์ภูมิภาคเอเชียครั้งที่ สิบเอ็ด เอ ยู ซี ซี สองพันยี่สิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หทัยรัตน์ ชัยศาสตร์ คณบดีพร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์ ร่วมการประชุมแผนพัฒนาหลักสูตร ปรับปรุงหลักสูตร ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เชิญกราบสักการะ หลวงพ่อพุทธสมปรารถนา และท้าวเวสสุวรรณ ชมอุโมงค์ดอกวิสทีเรีย ณ วัดโนนขุนน้อย ตำบลหนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา เส้นทางสี่แยกบ้านจาน เลี้ยวมาเส้นเดชอุดม เข้าตรงบ้านเพก